ทุกคนว่าจะหลุดเข้ามาใน challenge ตู้เซฟปริศนา และคนที่เปิดก่อนคือออสการ์ เธอได้หัวหอมน่าขยะแขยงอะ เออหัวหอมมันเหม็นฉันเกลียดมัน ฉันต้องกินมันจริงๆเหรอ นี่มันฝันร้ายชัดๆวันนี้เขาไม่เคยอยากจูบฉันแน่ทุกคนต้องวิ่งหนี ถ้าฉันกินหัวหอมทั้งหมดอะ มันแย่จริงๆ แต่ฉันต้องทำให้สำเร็จเอาไม่นะ ฉันไม่อยากเลย มันเยอะเกินไป ฉันเหนื่อยที่จะกินมันแล้ว แต่ยังไงฉันก็ต้องทำให้ได้ โอ้ อีกนิดเดียวแล้ว โอ้ย ฉันร้องไห้ และตอนนี้เราสาวๆหอมในท้องฉันมาทักทายแล้ว เออ เราต้องปิดปากออสการ์ไว้เธอจะได้ไม่แพ้กลิ่นเหม็นๆ แบบนี้ก็เข้ากับเธอเยอะเลย งั้นตอนนี้ก็ถึงตาฉันเปิดตู้เซฟแล้ว หลังจากออสการ์เธอรู้สึกกลัวนิดหน่อยด้วย โอ้ฉันได้เค้กสายรุ้งทั้งก้อนวิเศษสุดๆได้เวลาลองแล้ว ฉันโชคดีจังเลย เอาละหั่นออกมาสักชิ้น แบบนี้ ว้าวข้างในเป็นสีรุ้งเหมือนกัน ฮะฉันจะไม่แบ่งใครนะ ไม่ต้องขอเลย ออสการ์อย่าเปิดเทป มากินเค้กกัน อ๋อ อร่อยจังเลย ฉันอยากกินมากกว่านี้ อ๋อ อะไรออสการ์อ๋อใช่แล้วได้เวลาเปิดของฉันแล้ว อะไรในตู้เซฟของฉันนะ อ๋อมันคือผง glitter อะไรสักอย่างอะ มีสีทองคำด้วย ต้องดูชัดๆ โอ้ เอาไหมนะ ฉันอยากจะนอนอ๋อชู ฉันง่วง เออ เกิดอะไรขึ้นกับฟีบี้อะ มันคือผงอะไรเนี่ยอู้ผงทำให้นอน ทีนี้ฉันก็เข้าใจแล้วว่าทำไมฟีบี้หลับกระทันหัน ฟีบี้ตื่นสิ เร็วเข้า เฮ้ย ฉันจะปลุกเธอได้ยังไง เธอนอนหลับปุ๋ยเลย โอ้จริงด้วยพ่นลมหายใจน่ารังเกียจใส่เธอซะ เอ้านั่นกลิ่นอะไรอะเหม็นจะจะอ้วกแล้ว ฉันหลับเหรอ โอ้ มันคือผงทำให้นอน น่าสนใจ ฉันนึกไอเดียได้แล้ว ฉันจะโรยมันใส่ซูซี่ เธอต้องหลับ เราจะได้กินเค้ก ไอเดียเจ๋งมาก งั้นก็โรยใส่ดอกกุหลาบดอกนี้กัน แล้วพอเธอดมมันเธอก็จะหลับไป เราแค่ต้องโรยผงง่วงบนกุหลาบ เยี่ยมมาก ดูสวยสุดๆ เดี๋ยวฉันเป็นคนให้เธอเอง ยังไงฉันก็หล่ออยู่แล้ว ซูซี่ เฮ้ย ซูซี่ฉันดอกไม้ให้เธอด้วยนะ ชอบหรือเปล่า อ๋อ มันสวยมาก และกลิ่นก็หอมด้วย อ๋อ ง่วงจังเลย เอาล่ะ เอาเค้กไป เยี่ยม ตอนนี้ก็มากินกัน แต่อย่าใช้มือนะ ใช้ส้อมดีกว่า เยี่ยม อืมอร่อยจังเลย ครั้งนี้ฉันเปิดตู้เซฟก่อนใช่ไหม ก็ได้มาดูกันว่าฉันได้อะไร โอ้โหมันคือบะหมี่เจ๋งอะต้องลองเร็วๆแล้วเอาเก็บขึ้นมาม้วนบะหมี่ขึ้นมา ประมาณนี้แหละดูนะ โอ้ เยอะมากเลย และรสชาติก็อร่อยมากๆโอ้ฉันชอบอยู่ไม่ได้แล้ว พวกเธอนี่มันอร่อยมากๆ ออสการ์หยุดน้ำลายไหลได้แล้วนะเปิดตู้เซฟดีกว่า
Okay.
ได้เลยมาดูกันว่าฉันมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เอาไม่นะแย่ที่สุดฉันได้ซอสตาบาสโกเผ็ดๆฉันกลัวที่จะลอง โอ้ย สาวๆมันเผ็ดเกินไปฉันทำไม่ได้ ไม่ เออก็ได้แค่หยดเดียว เออ โอ้ไม่นะมีไฟลุกถึงตัวฉันแล้ว ทำยังไงดีมันเผ็ดมากๆเลย ทีนี้ก็ตาฉันเปิดตู้ โอ้มันคือลูกแก้วหิมะ What? ฉันเคยมีแบบนี้อันนึง มันสวยมากแต่ว่า มันทำอะไรได้บ้างอะ ไม่เข้าใจเลยโอ้ยหนาวเอ้ย มันทำให้เราหนาวมากๆไม่นะ เออ มันคือพายุหิมะ ฉันรู้สึกดีขึ้นเยอะสาวๆทำไมพวกเธอถูกแช่แข็ง ฉันต้องช่วยพวกเธอฉันมีไอเดียแล้วฉันจะดื่มซอสพริกตาบาสโก เพื่อช่วยทำให้สาวๆอุ่นขึ้น ฉันต้องดื่มให้หมด และไฟก็มา โอ้ เอาไม่นะ ขอบคุณออสการ์ เกิดอะไรขึ้นนะโอ้ขอบคุณออสการ์ไม่นะเราต้องช่วยเขา โอ้ฉันมีไอเดียแล้ว เอาล่ะฉันมีแจกันที่มีน้ำ ราดใส่ออสการ์เลย เออ ในที่สุด ขอบคุณนะซูซี่มันได้ผลจริงๆเราดีใจที่เธอปลอดภัยนะ เฮ้ยครั้งนี้ฉันเปิดก่อน ฉันต้องได้อะไรที่น่าสนใจแน่ๆ มันคืออะไรอะหม้อเหรอคล้ายๆกับสิ่งที่แม่มดใช้ปรุงยาเลยแต่ฉันไม่ใช่แม่มดนี่ ค่อยคิดทีหลังก็แล้วกัน มาดูกันว่าออสการ์จะได้อะไร ทีนี้ก็ฉัน โอ้โหฉันได้ Kinder Surprise อยู่ วิเศษแล้วมันก็ใหญ่มากทีนี้ก็มาแกะแล้วก็ลองกัน อืมน่ากิน สุดยอดไปเลยสุดสามารถเราจนหยุดไม่ได้แล้ว อย่าแม้แต่จะคิดเลยนะฉันไม่แบ่งหรอก ช็อกโกแลตทั้งหมดเป็นของฉัน ว้าว อร่อยจังฉันหยุดไม่ได้จริงๆอร่อยเกินบรรยายอะ ฉันอยากกินบ้างออสการ์ไม่มีทางฉันไม่แบ่งหรอก ฉันกินหมดแล้วเอาล่ะส่วนที่สนุกที่สุด เอออะไร ไม่ใช่ของเล่นแต่เป็นตุ๊กตาหมีอะทำไมฉันต้องการมันเอาไปเลยซูซี่โอ้โหมีบางอย่างเกิดขึ้น หมีกลายเป็นช็อกโกแลต วิเศษไปเลยขอบคุณออสการ์ เจ๋งอะ ฉันจะกินมันเดี๋ยวนี้ อืมอร่อยจังเลย หม้อวิเศษ ดีมากๆฉันชอบช็อกโกแลต มองอะไรล่ะแล้วเข้าเปิดได้แล้วฟีบี้ เออ เหม็นชะมัด มันคือบลูชีสสุดเหม็นนะ ฉันไม่ชอบเลย ก็ได้ต้องลองดูมันน่าขยะแขยง อ่า แย่ที่สุด รู้อะไรไหมฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้วซูซี่ขอยืมหม้อของเธอได้ไหม สุดยอด ก็ใส่บลูชีสลงไปในหม้อแล้วก็หยิบช็อกโกแลตออกมา ว้าวมันกลายเป็นเค้กจริงๆด้วย วิเศษไปเลย ทีนี้ฉันก็จะกินอย่างมีความสุขฉันชอบแบบนี้มาก อยากกินอีกทีแล้วก็อีกที พวกเธอนี่มันอร่อยมากๆเลยนะ ออสการ์เปิดตู้เซฟของฟีบี้สิ เฮ้ยนี่มันตู้เซฟของฉันนะจะเปิดเอง เอ้ยฉันได้เลมอนแย่ที่สุดเลยฉันไม่อยากกินมันได้ไหมเนี่ย เอ้ยดูเหมือนว่าฉันต้องกิน ก็ได้ก็ได้เศร้าจัง นี่มันเปรี้ยวเกินไปแล้ว ฉันกินเลมอนไม่หมดจริงๆนะ มันยากเกินไปอะ เออ เออออสการ์เปิดตู้เซฟของเธอเลยแล้วเข้า ได้เลยแล้วฉันได้อะไรนะโอ้โหมันคือมิลค์เชค มันดูน่ากินสุดๆมาลองกัน สาวๆดูนี่สิ ไม่ล่ะฉันไม่แบ่งหรอกนะ อืมอร่อยจังเลยฉันจะกินขนมด้วยและกินคนเดียว เอาล่ะตะกละจริงๆงั้นฉันเปิดตู้เซฟของฉันบ้าง มาดูกัน ฉันมีบางอย่างน่าสนใจอ่ะ มันคืออะไรเนี่ย เครื่องรางงั้นเหรอ แล้วมันทำอะไรได้ มันดูเท่ดีนะ อืม ไหนดูสิ โอ้มันไม่ใช่เครื่องรางมันคือนาฬิกาแล้วทำไมฉันต้องการนาฬิกาด้วยอ่ะ เกิดอะไรขึ้น ฮะ พวกเขาหยุดเฉยๆงั้นเหรอ ต้องอย่างนี้สินาฬิกาเรือนนี้ควบคุมเวลาได้ฉันสามารถขโมยเครื่องดื่มของออสการ์ได้และเขาก็ไม่รู้ด้วย มันอร่อยมากๆอืมเจ๋งไปเลย สุดยอด และทีนี้ฉันก็สามารถเล่นได้นิดหน่อย ฮะ ฉันอยากแกล้งเพื่อนๆ อาปากนะฟีบี้ ต้องกินมะนาว ส่วนออสการ์ต้องการเมคอัพสวยๆมาแต่งหน้าให้เขากัน เอาล่ะ ตรงนี้ด้วย แบบนี้แหละ และเขียนขอบตาและลิปสติกด้วย ฮะ เรียบร้อย เมคอัพตัวตลกเข้ากับเขามาก ทีนี้ก็ปล่อยให้เวลาเดิน มาหัวเราะกัน อ้าวออสการ์เขาตลกจังเลย เมคอัพตัวตลกตลกมาก อะไรไม่จริง ใครทำอย่างนี้กับฉันน่ะ ซูซี่ทำมันทำกับเราเหรอ เราจะจัดการเธอ อะไร ฉันไม่ทำอะไรเลยนะ ว้าวที่นี่เจ๋งจังเลย เธอได้ยินเสียงอะไรไหม เราถูกขังงั้นเหรอ แม่จ๋าช่วยด้วย เราติดอยู่ในนี้ไม่มีใครได้ยินเรา โอ้โห คริสตี้ดูนั่นสิ ดูเหมือนจะมีตู้เซฟ ดูเหมือนว่าเราต้องการกุญแจล่ะ ทำยังไงดีนะหากุญแจที่ไหน นั่นมันเกิดอะไรขึ้น ดูนั่นสิ กล่องนั้นมีรูปกุญแจอยู่ด้วย ในนี้ต้องมีกุญแจอยู่แน่นอน โอเค งั้นฉันจะไปดู เออ มันคืออะไรที่น่ากลัว มันขยับได้ด้วย มันคืออะไรเนี่ย มันคือหนอนฟีบี้ไม่เอานะ ไม่เอาน่าขยะแขยงสุดๆฉันไม่อยากเอามือเข้าไปในนั้นอีกแล้ว เธอบอกฉันที่ว่าอะไรอยู่ในนั้น หนอนน่ารังเกียจ ก็ได้เพื่อเสรีภาพของเรา ฉันต้องกุญแจออกมาให้ได้ มันอยู่ไหนล่ะ เจอแล้ว งั้นเราไปเปิดตู้เซฟกันเลย เอาล่ะ แล้วอะไรอยู่ข้างในนะ แม่จ๋าเค้กถามจริง ไม่มีกุญแจด้วย อย่างน้อยมันก็อร่อยนะ โอ้ ใช่ อร่อยดี อืม มีกล่องมาอีกแล้ว ตอนนี้มันเป็นสีฟ้า คริสตี้เธอต้องไปดูนะ
No.
เอาก็ได้ ตอนนี้ถึงตาฉันแล้ว หวังว่าจะไม่มีหนอนในนั้น ฉันกลัวมันสุดๆเลย โอ้
Hey, you!
มีบางอย่างแปลกๆอยู่ในนี้ บางอย่างที่กลมๆแล้วก็ลื่นด้วย มันคืออะไรนะ โอ้มันคือเบบี้คริสตัล สุดยอดฉันเจอกุญแจแล้วด้วย ฮะ งั้นเราไปเปิดตู้เซฟสีฟ้ากันเลย ในนี้ต้องมีกุญแจแน่ๆ เอาล่ะ แล้วมันคือ อะไรนะ เออ เออเออผงสีฟ้า ถูกพ่นมาที่ฉันนะฉันเลอะไปหมดแล้ว เธอหัวเราะอะไรเนี่ยเอาไปเลยเหมาะกับเธอเหมือนกันนะ เอาล่ะ ดูนั่นสิมีกล่องใหม่มาแล้ว ฉันจะหากุญแจให้ได้ และพาเราออกไป มันคืออะไรอะ ฉันรู้สึกเหนียวเหนียว มันคือตีนไก่อ่าน่าขยะแขยงเป็นบ้า โอ้ยฉันต้องหามันอีกแล้ว เราต้องหากุญแจให้ได้ โอเค นี่ไงกุญแจ ฟีบี้ไปดูกันว่าเราจะได้อะไร ไปเปิดตู้กันเลย ช่วยหยิบหน่อยนะ อ๋อมาดูกัน อ่ามันคืออะไรเนี่ย ฉันถูกปกคลุมไปด้วยโฟมอะเลอะเทอะไปหมดแล้ว ฮ่าตลกจังเลย โอ้กล่องใหม่มันแล้วได้เวลาของฉันเราจะพาเราออกไปจากที่นี่ฉันมีมือที่โชคดี เพราะงั้นเราต้องออกไปจากที่นี่ได้แน่นอน มีบางอย่างแปลกๆในนี้ อ๋อ แล้วมันคืออะไรเนี่ย เอวน่าขยะแขยงจังเลยมันดูเหมือนน้ำมูกสีน้ำเงินนะ เอ้ย ตั้งสติฉันต้องหากุญแจให้เจอเจอแล้วโอ้ย เยี่ยมมากกุญแจดอกนี้เปิดตู้เซฟสีน้ำเงินได้แน่ๆอะไรอยู่ข้างในมาดูกัน หืมเชือกเหรอ อะไรอะ อะไรไหลลงมาที่ฉันเนี่ย เขาเป็นคนดึงแต่ฉันต้องโดนลงโทษเหรอ ฮะสีฟ้าเหมือนกับเธอนะ อ๋อ อ๋อ ไม่นะ มันเยอะมากเลย อยู่นะฉันไม่ชอบอ่ะฉันเลอะไปหมดแล้ว สีฟ้าเหมาะกับเธอจริงๆด้วยคริสตี้กล่องของเธอน่ะสีชมพูไปหากุญแจเราเข้า ดีนะที่ฉันสะอาดแล้ว เดี๋ยวฉันจะหากุญแจออกมาให้เราแล้วมันคืออะไรเนี่ยรู้สึกเหมือนสี่เหลี่ยม มันคือวุ้นงั้นเหรอ งั้นเราต้องเจาะมัน มีกุญแจอยู่ในนี้แน่ๆและฉันก็ออกมาได้ในที่สุด มาเปิดตู้เซฟกันเลย ต้องมีกุญแจแน่ๆ เอาล่ะมาดูกัน โอ้นั่นมันปืนเหรอ เหมือนจะเป็นปืนฉีดน้ำ เจ๋งอะฟีบี้สำหรับเธอสำสีฟ้าเมื่อกี้ถึงไม่ใช่กุญแจแต่ก็เจ๋งเหมือนกันอ๋อคริสตี้อย่าทำแบบนี้นะฉันเปียกไปหมดแล้วเฮ้ย หน้าขยะแขยงอะ โอ้มีกล่องใหม่มาแล้ว ก็ได้ฉันจะไปก็ได้ก็ได้ไปแล้ว โอ้ โอ้ฉันตัวแห้งแล้วโอ้ แล้วเรามีอะไรหวังว่าจะไม่ใช่ของน่าขยะแขยงนะมันดูเหมือนลื่นๆนะแล้วมันคืออะไรอ่ะแม่จ๋าลูกตาเหรอ น่ากลัวมันคือเยลลี่ ฮะแล้วก็อร่อยมากด้วย อืมดีจัง งั้นมาหากุญแจกันเถอะโอ้มันอยู่นี่เองคริสตี้ฉันเจอแล้ว เย้ ไปเปิดตู้เซฟกันดีกว่า อะไรรอฉันอยู่นะ โอ้แม่จ๋าโอ้ยฉันโดนน็อกอะ โอ้ฝันร้ายชัดๆเลยเธอโอเคไหมตั้งสติสิลุกขึ้นก่อน ฉันว่าฉันไม่เป็นไรแล้ว โอ้มีกล่องมาใหม่ด้วย เดี๋ยวฉันจัดการเอง ฉันไม่กลัวอะไรอีกแล้ว หืมมีบางอย่างแปลกๆอะงั้นมาดูกัน ฮะ มันคือลูกอมสีชมพู เจ๋งเลย อืมยังได้กินด้วย ฉันหิวพอดี แต่ฉันต้องหากุญแจให้เจอ พอไม่มีลูกกวาดก็จะเหลือแค่กุญแจ ต้องกินมากกว่านี้ ตอนนี้ก็ไม่เหลืออะไรแล้ว โอ้ เจอแล้วล่ะกุญแจ ฮะ ฉันทำได้ ไปเปิดตู้เซฟกัน แต่ช่วยขยับหน่อยได้ไหม เอาล่ะ อะไรรอฉันอยู่ และมันก็คือไอศครีม โอ้เจ๋งอะ เดี๋ยวฉันจะกินให้หมดเลย อะไรฟีบี้ฉันไม่แบ่งหรอกนะ ไอศครีมเป็นสีชมพูหมายถึงว่าเป็นของฉันคนเดียว อืม อร่อยจัง อะไร ปิดปากแล้วไม่ทำงานได้แล้ว ก็ได้ บางทีนี่มันมีของอร่อยเหมือนกัน อ๋อ มันคืออะไรอะ ไม่น่าขยะแขยงก็พอแล้ว เออ รู้สึกว่าจะไม่ใช่ของที่น่ากลัวทรายหรือเปล่านะกุญแจอยู่ไหนอะ โอ้เจอแล้ว เร็วมาก ตอนนี้ก็มาเปิดตู้เซฟกัน แล้วอะไรรอฉันอยู่นะ โอ้ มันคือโค้กแถมยังเป็นสีฟ้าด้วย เจ๋งอะเธออยากดื่มไหมฮะ ฉันไม่แบ่งเธอหรอก ทั้งหมดเป็นของฉันคนเดียว เธอไม่แบ่งไอศครีมฉันด้วยซ้ำ เอาสุดยอด ไม่ธรรมดาเลย ไม่ไม่ต้องมาขอ เราเข้ากล่องเธอมาแล้ว ใช่ ฉันจะหากุญแจให้เจอ โอ้ มันคืออะไร บางอย่างที่เด้งดึง แล้วก็มีหูด้วย โอ้ มันคือเยลลี่หมียักษ์กันเหรอ แปลกจังเลย มีกุญแจอยู่ไหนล่ะ ฉันเจอมันแล้ว กุญแจดอกสุดท้ายแน่แน่ โอ้ ในนี้ต้องมีกุญแจของเรา เย้ มันอยู่ในนี้จริงๆ เอาไปจากที่นี่กันเถอะ แล้วเข้าไปกันเลย โอ้ว้าว สวยจังเลย เราทำได้ เอาไปจากที่นี่กัน เปิดห้องขังกันเลย กุญแจน่าจะพอดีนะ เย้ มันได้ผล เย้จากที่นี่กันเถอะ